มาพบกันในวันนี้นะคะ แนะนำให้ท่านได้รับชมกับบ้านสวน บรรยากาศดีๆค่ะ เป็นธรรมชาตินะคะ ไม่วุ่นวายด้วยนะคะ ทำเลดีค่ะ อยู่ใกล้ตัวเมืองอุดรธานีนะคะ อยู่แถวบ้านหนองนาคำค่ะ พื้นที่ขนาด 1 ไร่นะคะ ซึ่งบนพื้นที่นะคะ มีบ้านพักไว้ให้ค่ะ เป็นบ้านพักน็อกดาวน์ค่ะ 1 หลังนะคะ และยังมีโครงสร้างบ้านนะคะ อีก 1 หลังค่ะ ท่านสามารถที่จะต่อเติมทำเพิ่มได้เลยนะคะ ราคาแปลงนี้เหมายกแปลงเลยค่ะ ในราคา 1,490,000 บาทค่ะ บ้านน็อกดาวน์นะคะ บ้านสวยพื้นที่ใช้สอยเยอะค่ะทุกท่านปลูกต้นไม้ลงสวนได้สบายนะคะ ไว้อยู่อาศัย ไว้ทำบ้านสวนนะคะ บรรยากาศดีๆแบบนี้นะคะ หลายท่านตามหากันอยู่เลยทีเดียวค่ะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติม นัดล่วงหน้าเข้าชมบ้านนะคะ ติดต่อทักหาผู้ขาย ตามเบอร์โทรและ ID Line ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะคะ ในวันนี้ JK โนต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ